ขอวิดีโอหนึ่งครับ ปัญหาที่พบกับการทำเหรียญแรกเหรียญนี้ คือผมอยากเดี๋ยวผมนึกเก็บตังค์ซื้อหัว สว่านหัวเจียช่างทองนะ ผมว่ามันต้องใช้หัวเจียช่างทองขนาด ใบฉลุยังใช้ใบฉลุช่างทองอ่ะมันถึงจะกินเหล็กเข้าไปอ่ะใช่ไหม อันนี้ผมใช้ของอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเป็นเจียพวกของเล่นละมั้งอันเนี้ย มันไม่กินเลยโอ้โห เห็นตรงขอบขอบมันเป็นจุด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 อะไรเงี้ย กินก็กินได้ขอบขอบเอาไว้ขัดเงาอ่ะดีเลย แต่ผมต้องการแบบกินเนื้อเข้าไปตืดตืดตืด โอ้โหไม่กดไม่ลงเลยแบบกดลงก็กดเป็นจุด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 อะไรเงี้ย แต่ไอ้พวกนี้ก็ใช้ไว้ขัดเงาอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดถ้าเกิดเป็นใบฉลุช่างทองอันนี้ผมคิดเองนะ ใบฉลุช่างทองปึ๊ดพลาดนิดเดียวไม่เข้าเนื้อไปลึกเลย ถ้าเกิดใบฉลุช่างทองน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวผมต้องซื้อใบฉลุของพวกช่างทองอะไรเงี้ย หรือว่าผม จะลองเปลี่ยน <laughs> หรือต้องใช้โฟดอมตัวใหญ่ โอเคครับปัญหาที่พบคือ สว่านไม่ถึง แรงกดเหล็กไม่ไหว กดไหวแต่กดนานลงทีละนิดอ่ะ ผมขี้เกียจยังไงผมไม่ยอมเปลี่ยนเป็นสว่านตัวใหญ่ไง มันยุ่งยากมันหนักอะไรเงี้ย ผมคิดเองครับเดี๋ยวงานหน้านะ เดี๋ยวลองดูแต่ไอ้ใบตัวเนี้ยแล้วก็ไอ้สว่านตัวเนี้ยโอ้โหขัดเงาดีจังเลย สบายเลยปื๊ดปื๊ดเหมือนแรงเงาเลยเราไม่ต้องกลัวจะเข้าลึกหรืออะไรอ่ะเพราะแค่ตืดตืดมันแทบไม่เข้าเลย พวกสว่านแล้วก็สว่านตัวเนี้ยเอาไว้ขัดเงาดีเลยเหมือนแรงเงาเลยปื๊ดปื๊ดปื๊ดไล่เลย ไล่ให้โลหะเงา เนี่ยปัญหาที่พบวันที่พบงานทำงานเหรียญเนี้ย โอเคครับผมพักกินข้าวนอนเล่นเกมดูหนังละไปแล้วครับ ทำให้สวยไงครับขอโทษครับงานหน้าจะให้เนี้ยไปจนให้เนี้ยไปเรื่อยๆผมก็ไม่ใช่คนละเอียดเลยพยายามให้ละเอียดที่สุดครับไปแล้วครับอยู่สดหาข้าวเหล็กข้าวหอมลพบุรีแต่ละพุทธศิลป์3ดีคุณนลพบุรีครับไม่เก่งจะทำให้ดีที่สุดครับ รับสอนรับงานศิลปะ 0924854935 ยุทธภูมิแม่งเหล็กโน้ตครับ ไปแล้วไม่รู้พูดอะไรแล้วเหนื่อยแล้วไปแล้วเก็บของแล้วครับ โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะครับไปแล้วครับขอให้พระองค์สิริกิติ์สุขสว่างคาลัยครับ มีความสุขแต่สิ่งก็ ทำเทิดทูนแล้วก็ถ้าเกิดผม ทำเหรียญแล้วให้คนจำหน่ายก็มีเหรียญเดียวครับผมก็คิดเผื่อเอาไปต่อยอด เพื่อทำงานชิ้นต่อไปครับผมก็ให้เขาคิดราคาเอานะครับ ก็จะมากจะน้อยคิดเอา แล้วก็เลข9ก็คือความเป็นมงคลนะครับ ไปนะครับ <laughs> เหนื่อยครับ ท่านสุดท้ายครับอะไรครับ